ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาเยี่ยมชมสินค้าก่อนที่เราจะทำการจัดส่งนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้เรทเงินยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสองบาทรถสวยๆถูกๆมีเข้ามากมายครับคันนี้กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาท หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาทครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้ทุกระบบจัดหนักจัดเต็มนะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายนะครับไปยังอำเภอแม่จันนะครับเชียงรายตัวนี้คุณลูกค้าจะทำการจัดส่งในวันที่สามนะครับนี่มาดูนะครับแม็กใหญ่นะจ๊ะนี่แล้วแม็กเจ็ดสิบเซนให้สีสันทุกอย่างทำให้ท่านใหม่หมดทุกระบบเต็มร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบภายในภายนอกระบบความร้อนรั่วซึมไฟฟ้า ครับพุทธสลักต่างๆและที่แน่ๆของเหลวเราเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดนะครับในราคาหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งล้าน สองแสนสี่หมื่นรวมทุกอย่างนะครับย้ำหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นรวมทุกอย่างครับได้สภาพแบบนี้ออปชั่นเต็มแบบนี้และที่แน่ๆเป็น เอส เค หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์หก ครับ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น จากเจ็ดสิบนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่มาดูได้เลยนะจ๊ะโอ้แบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่จากญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้เป็นของที่ติดรถมานะครับสภาพสวยนะครับดูแต่โครงตะแกรงนะครับเนี่ยสวยๆ นะครับแล้วก็เราเจาะแผงข้างให้ท่าน นะครับแผงข้างนี้เจาะให้ศูนย์หกนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะจะมีเฉพาะศูนย์เจ็ดที่มีกล้องหลัง นะครับแล้วก็ทางด้านของแผงท้ายเราก็เจาะให้นะครับแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้นะครับคุณลูกค้าบอกว่าอยู่ไกลนะครับให้ทางเราเปลี่ยน ชุดโอลิงให้ใหม่หมดอันนี้เราเปลี่ยนชุดโอลิงให้แล้วนะครับอันนี้เป็นอะไรแท้จากอริยะเลยนะครับเป็นชุดซ่อมนะครับเราก็เปลี่ยนโอลิงทุกจุดให้คุณลูกค้าพูดง่ายเลยว่าไปก็คือนับหนึ่งเลยนะครับไม่ต้องพะวงเพราะว่าทางเชียงรายลูกค้าบอกว่า ทางโน้นอาจจะหาช่าง ยากหน่อยนะครับเราก็จัดให้ครับจุดไหนไม่ดีเราทำให้ท่านเสร็จเรียบร้อยแต่ตัวนี้ปั๊ม control นะครับเดิมๆครับปั๊ม control เดิมๆนี่ดูสีสัน สายกิ๊บกิ๊บกระปุกปรับ control มีมานะครับและที่แน่ๆชุดไส้กรองเป็นของอริยะเลยนะครับเบิกศูนย์ของแท้มาให้ท่านเลยไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ช่วงล่างก็เก็บให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็พร้อมเปลี่ยนใบแท็กเป็นเจ็ดสิบเซนบุ้งกีตัวนี้เป็นห้าฟันครับนี่ ถักข้างให้นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่เราถักให้ใหม่ ถักให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยและที่แน่ครับระบบรุสลักต่างๆ นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่ตัวไหนที่หลวมนะครับแล้วก็ซิงเอาบอกเปลี่ยนให้ในจุดไหนที่ว่ารั่วซึม ครับไฟไฟ หัวเก๋ง ติดตั้งให้นะครับตะแกรง ติดตั้งให้แล้วก็ถาดวางรองเท้าติดตั้งให้ระบบภายใน นี่ เก็บให้ใหม่หมดนะครับระบบภายในได้เลย ใหม่ๆครับระบบภายใน นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดคอนโซลนะครับขัดสีสวีวันนะครับแล้วก็ล้างแอร์นะครับแอร์นี่ก็คือถอดมาล้างใหม่แล้วก็ติดฟิล์มครับระบบไฟฟ้าถอดไล่ทุกปลั๊กนะครับปลั๊กไหนที่เป็นข้อต่อเราถอดออกมาไล่ นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกระบบชุดสายทรงสายไฟนะครับเราก็ทำการอถอดมานะครับแล้วก็ฉีดไล่ความชื้นให้ท่านใหม่หมดนะครับทุกระบบกันเลยทีเดียวเชียวมาเดี๋ยวผมก็จะมาลองระบบให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบหน้าจอกันหน่อยนะเพราะว่าคันนี้คุณลูกค้ายังมือใหม่นะฮะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มาน้องอาร์ม ขอกล้องหน่อย นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับตากล้องครับแดดก็โอ้โห ไม่เห็นใจคนจะรีวิวรถเลยนะครับ นะครับระบบหน้าจอนะครับพอเราเปิดสวิตช์นะครับเราก็ต้องปล่อยให้น้องเขาอ่ารันขึ้นมาเป็นระบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ พอขึ้นระบบนี้สตาร์ทครับ นี่ นะครับและที่แน่ๆนะครับระบบแอร์ นะก็จะเป็นเหมือนแอร์บ้านเรานะครับก็จะ นี่ปรับอุณหภูมินะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับแอร์ทำงานนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ส่องสว่างบนหัวเก๋งนะครับอันนี้ไฟที่บูม อันนี้เป็นไฟ อ่าไฟเลนด้านหลังนะครับแล้วตัวนี้ก็คือเป็นสวิตช์เคนนะครับนี่ นี่ เป็นสวิตช์เคนนะครับถ้าท่านอ่าเราเปิดกิ๊บมานะครับดูหน้าจอครับหน้าจอก็ขึ้นตัวเลขการทำงานของระบบเคนนะครับหมุนอีกที ก็จะเป็นระบบเคนเหมือนกันครับแต่เป็นระบบที่อ่าละเอียดนะครับพูดง่ายถ้าขึ้นแบบนี้ท่านต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกามาสวิตช์ที่สุดนะครับ อ่าจำไว้นะครับหลายๆท่านบางทีท่านเช็ดทำความสะอาดเช็ดไปเช็ดมาบิดไปอ้าวลืมบิดคืนอย่างเงี้ยก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับอ่าหมุนกลับ แล้วก็มาดูระบบ หน้าจอบนหน้าจอนะครับมีอะไรมั่งนะครับก็จะมีตัวตรวจ พี เอ็ม นะครับนี่ มันก็จะบอกครับว่าน้ำมันเครื่องเราเหลือกี่ชั่วโมง นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับกดไปเรื่อยครับมันก็จะวนกลับมาเอาตัวนี้ก็จะเป็นโหมดครับเป็น low กดอีกทีก็จะเป็น high กดอีกทีก็จะเป็น low นะครับกดอีกทีก็จะเป็น high อันนี้ที่ปัดน้ำฝนครับนี่ นะครับ อันนี้ก็จะมีสองระบบนะครับมี low มี high เหมือนกัน อันนี้เต่ากระต่ายสำหรับตัวเดินอย่างเดียวนะครับนี่ไม่รวมไม่รวมระบบขุดนะ เต่ากระต่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ auto ครับ auto ก็จะทำงานต่อเมื่อที่เราเร่งเครื่อง เกินครึ่งหนึ่งนะครับนี่ ถ้าท่านกดตัวนี้ปิดระบบ auto ครับ ตัวนี้ก็จะหายไปเครื่องก็จะเร่งสุด ถ้าท่านกดเปิด auto อ่าเครื่องก็จะบอกมาพอถ้าแตะระบบ control นะครับ เครื่องก็จะเร่งอัตโนมัติขึ้นมาอ่านี่เขาเรียกว่าระบบ auto อันนี้ก็จะเป็นเกของน้ำมันอ่าความร้อนนี่เกน้ำมันโซล่านะครับก็ไม่มีอะไรนี่ก็จะเป็นที่ฉีดกระจกน้ำฝน นี่นะครับ นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็วิทยุก็ทั่วไป นะครับอ่ามา เดี๋ยวผมจะลองระบบให้ แบบ ชั่วคราวนะครับอันนี้เราอยู่ที่โหมดไฮ นะครับ อ่าเอาเลย ตัวนี้เป็น เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ วาย ศูนย์หก นะครับตัวนี้ อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้ระบบรั่วซึมต่างๆนะครับเราเก็บให้ท่านใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น บูมต่ออาร์มนะครับแล้วก็ชุดบูชสลักนะครับชุดบุ้งกีนะครับทุกจุดนะครับที่เป็นระบบ สลักนะครับนี่แน่นๆครับไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงความเงียบในเก๋งนะครับขออนุญาตปิดประตูครับ อ่านะครับ นี่ เสียงอของมอเตอร์สวิงนี้จึงเงียบมากครับนี่รุ่นใหม่ๆศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับเป็นห้องสวิงตัวเดียวกันนะครับเป็นชุดเฟียงตัวเดียวกัน นะครับนี่ นะครับนี่ผมอยู่ในเก๋งนะครับนี่ ได้ยินแต่เวลาทำงานครับขาเบาะ ดังตึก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 นะครับ นะครับอันนี้นะครับขอบอกไว้เลยนะครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับทำรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นอย่างเดียวนะจ๊ะรถบ้านเรารถ นำเข้าจากประเทศอื่นนะครับรถพวก ตระกูลรถจีนรถไต้หวันมาเลนี่บางนาไม่ได้เอาเข้ามานะพี่ผมทำแต่ นำเข้าจากญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับไม่ปล่อยเช่าไม่รับตีเทิร์นครับ นำเข้าแล้วก็ขายอย่างเดียวนะครับงานบริการหลังการขายเรามีบริการเหมือนกันกับรถศูนย์รถใหม่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับใกล้ๆก็มากิ้งกลางสอบถามกันได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะเอารถมาเช็คระบบถึงว่าท่านจะเป็นรถจากค่ายอื่น นะครับก็สามารถเอาเข้ามาได้เนาะนะครับติดต่อเข้ามาก่อนนะพี่ตามเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับว่ารถของท่านอาการเป็นแบบไหนนะครับท่านทำอะไรมามั่งนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะให้ช่างที่อื่นมาทำอาการเป็นแบบไหนทำเสร็จแล้วระบบเป็นแบบไหนนะครับโทรมากินกลางสอบถามกัน ก่อนนะครับเรามาคุยเรื่องข้อมูลกันก่อนนะครับยี่ห้อที่เรารับซ่อมนะครับโกเบโก้โคมัสุแคทฮิตาชินะครับแล้วก็สมิโตโมครับ ที่เราหลักๆนะครับก็ เอามาซ่อมกับเราได้นะครับผมแคทก็เราทำจบครับ โกเบรับจบครับแล้วก็โคมาสุรับจบฮิตาชิเนี่ยโอ้ง่ายๆครับ สมิโตโมก็ได้อยู่นะครับ โอ้เร็วดีนะ โอ้ใช้ได้ครับ และที่แน่ๆช่วงนี้ราคาย่อมเยาครับ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นบาทได้รถใหม่ๆแบบนี้ นำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก ครับ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นบาทรวมทุกอย่างครับ นี่ เก็บใหม่แบบนี้นะจ๊ะ อ่า ข้างนอกก็อาจจะร้อนข้างในก็หนาวเลยแหละครับแอร์ นะครับก็ อย่างที่บอกไปนะครับด้านหลังผมนี้นะครับเป็น เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก ครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาทรวมทุกอย่างครับรวมภาษีรวมเก็บระบบให้ท่านใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆนะครับพร้อมงานบริการหลังการขายราคาเบาๆและที่แน่ๆ เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้เมืองบนพร้อมกับตากล้องของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ